สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด นั่นไงวิษณุชี้ช่อง หากศาลสั่ง ประยุทธ์หยุดทำหน้าที่ ยังรักษาการนายกปรับคณะรัฐมนตรีได้ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา เพื่อขอส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย วาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อนายชวนยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ต้องรอว่าศาลจะดำเนินการอย่างไรหากศาลพิจารณาเองได้ก็จบ แต่ถ้าศาลระบุว่าเกี่ยวพันกับนายก แล้วนายกจะว่าอย่างไร อย่างนี้ต้องตอบไป ผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้นายกเป็นห่วงหรือไม่ ว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นประธานประชุมครม.ได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า สื่อต้องไปถามนายกเองว่ากังวลหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ระหว่างนี้นายกต้องบริหารราชการไปตามปกติจนกว่าศาลจะสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา แปดสิบสอง มาตรา แปดสิบสอง ระบุว่าหากมีเหตุอันสมควร ศาลสามารถสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ ซึ่งในอดีตนั้นที่มีการฟ้องร้องกัน และบางคดีนั้นศาลสั่งให้หยุด บางคดีศาลก็ไม่ได้สั่งให้หยุด โดยมาตรา แปดสิบสอง คือหยุดก่อนตัดสิน เพราะ ถ้าตัดสินแล้วไม่ต้องให้ศาลสั่งให้หยุด เพราะ ถ้าตัดสินแล้วก็กลับบ้าน เมื่อถามว่าหากศาลสั่งพลเอกประยุทธ์ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จะต้องทำอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่า ก็ต้องหยุด ส่วนคนที่ จะขึ้นรักษาการแทนนายก คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าเอาตรงๆพลเอกประยุทธ์ยังรักษาการได้แต่ในกรณีที่นายกรักษาการไม่ได้จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า ที่ระบุว่าในกรณีที่นายกกระทำผิด ไม่ให้นายกรักษาการหรือถ้าครม.กระทำผิดครม.ก็รักษาการไม่ได้แล้วให้ปลัดกระทรวงทั้งหมดขึ้นมารักษาการ นายวิษณุยังกล่าวอีกว่าแต่ ถ้าหากนายกพ้นด้วยกรณีอื่นนายกก็รักษาการได้เหมือนกับนายกยุบสภาก็รักษาการได้ นายกลาออกก็รักษาการได้หรือนายกถูกศาลสั่งว่าครบแปดปีแล้ว ก็ต้องออกนายกก็รักษาการได้ แต่นายกอาจจะขอไม่รักษาการถ้าอย่างนั้นน่ะจะเป็นสรสองคือพลเอกประวิตร ส่วนกระแสข่าวยุบสภาก่อนครบวาระแปดปีขณะนี้ยังมีสัญญาณนั้นอยู่หรือไม่นั้นนายวิษณุกล่าวว่าผมไม่เห็น พวกคุณเห็นสัญญาณกันที่ไหนผมไม่รู้ คุณตีระฆังสั่นกระดิ่งกันตรงไหนว่าจะยุบสภาความคืบหน้าล่าสุดนายกเถื่อนระเบิดลูกใหญ่ ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังหวังจะอยู่ลากยาวบนเก้าอี้นายกอีกบอกได้เลยว่านี่คือระเบิดลูกใหญ่ที่จะซ้ำเติมให้ชาติวิกฤตแน่นอน มีนักการเมืองประเภทที่เกิดมามีบุญภาพดีหล่อเท่ท่องคัมภีร์ ยึดหลักการรักประชาธิปไตยเชิดชูสภาไปไหนแม่ยกแห่กรีดขอถ่ายรูปสุดฟิน แต่กี่ครั้งแล้ว ที่คนพวกนี้น่ะในตำแหน่งแห่งหนที่มีไม่เคยให้แต้มต่อกับประชาธิปไตยสักนิด ตรงข้ามพร้อมร่วมมือปูพรมแดง เพิ่มแต้มให้กับเผด็จการท็อปบูธเต็มๆ ไม่เท่านั้น ยังพร้อมเอาด้วยกับกติกาที่บิดเบี้ยวอัปยศสืบทอดอำนาจยอมเป็นนั่งร้านไร้ศักดิ์ศรี ขณะปากพร่ำบอก นี่คือการเสียสละเพื่อให้ชาติไปต่อ ก็ไปดูสิ คนพวกนี้น่ะเคยมีประวัติพลีชีพรักษาประชาธิปไตยบ้างไหม รถถังวิ่งครั้งใดก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าทำตัวแสนน่ารักให้ลูบหัวเล่นที่สุดก็หาจุดยืนตัวเองไม่เจอจะอยู่ฝั่งประชาธิปไตยก็รังเกียจ ไปอยู่ฝั่งเผด็จการเขาก็ไม่ไว้วางใจอีก หมดราคาเสาหลักประชาธิปไตยหลอกได้แค่พวกชอบดูลิเก ขืนยังเดินแนวทางนี้ต่อไป ไม่ยืนตัวตรงนับแต่นี้ คงไม่พ้นเป็นพรรคปัดเศษเข้าสักวัน จบเรื่องรัฐสภาล่ม สิบห้า สิงหาคมทำให้พิจารณากฎหมายลูกเลือกตั้งไม่ทันหนึ่งร้อยแปดสิบวันตามกำหนดต้องกลับไปใช้กฎหมายกกต.ปาร์ตี้ลิสต์ หารหนึ่งร้อยไม่ใช่ห้าร้อยซึ่งเป็นหลักการที่ถูกต้องแต่ถูกปู้ยี่ปู้ยำก่อนหน้านี้ หวังดับฝันเพื่อไทยแลนด์สไลด์ เมื่อสติกลับมา จำต้องเล่นเทคนิคขั้นสูงเกมล่มสภาสำหรับเพื่อไทยไปตายเอาดาบหน้าในสนามการเลือกตั้งย่อมดีกว่าตายคารัฐธรรมนูญอัปยศว่างั้นเถอะ หันกลับมาดูอีกเรื่องใหญ่ นับจากนี้แน่นอนไม่พ้นการตีความเก้าอี้นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครบแปดปีตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ อย่างที่รู้ตอนนี้มีการนับสามแบบเริ่มนับปีห้าเจ็ดที่คสช.ยึดอำนาจแล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนายกตอนรัฐธรรมนูญประกาศใช้ปีสองห้า หกสิบ และนับตอนโปรดเกล้าปี สองห้าหกสอง ล่าสุดมีอดีตกรทร่างรัฐธรรมนูญออกมาฟันธงเปรี้ยง ต้องนับตั้งแต่ปี หกสอง นั่นคือพลเอกประยุทธ์จะสามารถนั่งเก้าอี้นายกได้จนถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นู่นเลย เออ คงลืม คนคุณธรรมจริยธรรมสูง พวกเดียวกันนี้เคยตอกย้ำให้กับคนไทยตระหนัก จนขึ้นสมองว่ารัฐธรรมนูญนั้นต้องดูที่เจตนารมณ์ของผู้ร่างเป็นหลัก มาตรา สองหกสี่ บทเฉพาะกาล ชัดเจนให้ครม.ก่อนหน้านี้เป็นครม.ภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ด้วย แปลว่าให้นับอายุครม.ก่อนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ประกาศใช้เป็นครม.ต่อเนื่องไปเลย พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นนายกและหัวหน้าคสช.มาตั้งแต่ยึดอำนาจเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด แล้ว จึงหนีไม่พ้นต้องนับอายุนายกต่อเนื่องกันไป และจะครบ แปด ปี ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ นี่คือความตรงไปตรงมาของรัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้ผู้นำรากงอกใช้อำนาจฉ้อฉลเสวยอำนาจตามอำเภอใจมิใช่หรือ เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยอารยประเทศ ความคืบหน้าล่าสุด งามไส้ เอ็ดดี้ฉะ ชัชชาติ แก้น้ำท่วมแบบนี้ก็ได้เหรอ ในว่าศึกษามาถึง สอง ปีก่อนเลือกตั้ง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอัษฎางค์ ยมนาค นักวิชาการอิสระ โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เอ็ดดี้ อัษฎางค์ ยมนาค ว่าความสามารถพิเศษในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกนำมาใช้แก้ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีของท่านผู้ว่าชัชชาติ และมีการยกบทสนทนามาว่า ท่านผู้ว่าถามว่าน้ำท่วมทุกปีไหม ชาวบ้านตอบว่าปี ห้าสี่ กับปีนี้ครับ ปี ห้าสี่ คือปีที่ยิ่งลักษณ์เป็นนายก และท่านผู้ว่าชัชชาติเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ปีนี้ หกห้า ท่านชัชชาติเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สถิตินี้ไม่ได้บ่งบอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์และตัวท่านผู้ว่าชัชชาติดวงซวยที่มาบริหารราชการในปีที่มีน้ำเยอะ แต่สถิตินี้บ่งบอกว่าท่านมีความพร้อมและมีความสามารถในการจัดการกับปัญหาเรื่องน้ำมากน้อยแค่ไหน ชาวบ้านอีกคนถาม ทำไมคราวนี้ฝนตกแค่สองชั่วโมงน้ำก็ท่วมแล้ว ท่านผู้ว่าตอบว่าเป็นเพราะภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนคืออะไร ภาวะโลกร้อนหรือ global warming หมายถึงการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศใกล้พื้นผิวโลกและน้ำในมหาสมุทรตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ และมีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยน่ะจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภาวะโลกร้อนไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่เริ่มมีการเฝ้าสังเกตมานับ หนึ่งร้อย ปีแล้ว และเริ่มต้นศึกษาอย่างจริงจัง โดยการสังเกตการเพิ่มของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลก ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ กลางคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ประมาณตั้งแต่พ.ศ. สองสี่เก้าศูนย์ ซึ่งผลจากการศึกษาพบว่าเกิดจากการเพิ่มความเข้มข้นของแก๊สเรือนกระจก ที่เกิดขึ้นโดยกิจกรรมของมนุษย์ที่เป็นผลในรูปของปรากฏการณ์เรือนกระจก ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ และต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์มีหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือการเปลี่ยนแปลงของหยาดน้ำฟ้า ทั้งปริมาณและรูปแบบอาจทำให้เกิดน้ำท่วมและความแห้งแล้ง นอกจากนี้ยังเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งความถี่และความรุนแรงของลมฟ้าอากาศสุดโต่ง เรื่องภาวะโลกร้อนนั้นเป็นปัญหาระดับโลก แต่ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น ในขณะที่ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เช่นกัน ที่สำคัญท่านผู้ว่าชัชชาติเคยประกาศเสียงดังฟังชัดว่าได้ศึกษาดูงาน เตรียมการและเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมมาสองปี ก่อนจะลงเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรุงเทพ ทำไมฝนตกตูมเดียว ถึงเกิดน้ำท่วมจนรับมือไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ตอนนี้ทำให้ดูเหมือนว่าท่านผู้ว่าไม่ได้เตรียมตัวมาจริง เพราะดูเหมือนว่าท่านไม่รู้ปัญหา ไม่รู้วิธีการรับมือกับปัญหา และไม่รู้วิธีการแก้ปัญหาน้ำท่วมเลย วิธีที่ท่านบอกกับประชาชนว่าน้ำท่วมก็ให้กลับบ้านไปวิทน้ำ คือวิธีแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ท่านใช้เวลาศึกษามาถึงสองปีแล้วจริงๆใช่ไหม รวมทั้งคำตอบว่าน้ำท่วมเพราะภาวะโลกร้อน คือความสามารถพิเศษในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของท่าน ที่ถูกนำมาใช้แก้ปัญหาน้ำท่วม ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีใช่หรือไม่